สวัสดีครับวันนี้เรามาทำน้ำมะพร้าวเทียมกันนะครับ สูตรของอาจารย์ธงชนะนะครับ สัดส่วนก็จะมีน้ำตาลสีรำ อ่านะครับแล้วก็ น้ำตาลสีลำหรือว่าน้ำตาล โอถึงหนึ่งกิโล นะครับ มีลำละเอียดหนึ่งกิโลนะครับแล้วก็ผสมกับน้ำสามสิบลิตร นะครับอันนี้ผมจะแบ่งทยอยทำเพื่อที่จะผสมส่วนต่างๆเข้าหากันนะครับ ก็คืออันดับแรกก็ น้ำตาล สีลำหรือว่าน้ำตาลโอทิ้งไปก่อนครับ ผมใส่ลงไปนี้น้ำถังนี้ประมาณเก้า เก้าลิตร เก้าลิตรนะครับ ตามสัดส่วนมันคือสามสิบลิตรแต่ว่าผมไม่มีถังใส่สามสิบลิตรนะผมจะใส่ น้ำตาลเนี่ยหนึ่งกิโลลงไปใน ถังนี้ก่อนแล้วก็ คนให้เข้ากันเพื่อละลายน้ำตาลนะครับ ละลายน้ำตาล สำหรับน้ำตาล ขอโทษนะน้ำมะพร้าวเทียม สูตรของอาจารย์ธงชนะนะครับก็ทำตามสูตรแก นะครับก็มีส่วนประกอบสามอย่างก็คืออย่างแรกคือน้ำ อันนี้ผมลองน้ำฝนไว้นะครับสามสิบลิตร มีน้ำตาลโอทิ้ง หรือว่าไอตัวน้ำตาลสีลำเนี่ยนะครับ หรือว่าน้ำตาลที่เขาใส่เฉาก๊วยนั่นเองนะครับ หนึ่งกิโล แล้วก็มีรำละเอียดหนึ่งกิโลนะครับ นะครับ ก็คนให้เข้ากันนะครับคนให้เข้ากัน นะครับแล้วผมจะเทลงไปในถัง นะครับ ถังนี้คือประมาณเก้าลิตรนะครับ นี่ครับเก้าลิตร อันนี้คือน้ำธรรมดาผมจะผสมลงไป อันนี้ประมาณสิบแปดลิตรนะครับ เพราะฉะนั้น น้ำถังที่สามนี้ผมจะผสม ลำนะครับ เพื่อที่จะ ละลายลำ กับน้ำก่อนที่จะผสมทุกอย่างลงไปด้วยกันนะครับ เมื่อกี้มันเกือบเกือบหนึ่งกิโลนะครับ ประมาณแปดขีดนะผสมไปอีกประมาณสอง ขีดเพื่อให้ได้หนึ่งกิโลนะ แล้วก็คนครับ การใช้มือคนมันจะทำให้เรารู้ว่า เอ่อ ไอตัวลำมันรับมันละลายหรือเปล่านะ คนครับ สำหรับน้ำมะพร้าวเทียมนะครับ ประโยชน์ของมันก็คือตามชื่อมันก็คือว่า เราใช้แทนน้ำมะพร้าวจริงๆนะครับถามว่า ทำไมต้องทำน้ำมะพร้าวเทียม อันนี้อ้างอิงจากที่ ของอาจารย์ธงชนะนะครับเนื่องจากว่า น้ำมะพร้าวนี้สามารถใช้ขยายหัวเชื้อจุลินทรีย์ นะครับ ได้โดยอย่างรวดเร็วนะครับ คือเรามีจุลินทรีย์เรามีหัวเชื้อจุลินทรีย์อยู่แล้วแต่เราต้องการจะขยายให้มันมีปริมาณที่มากมีประสิทธิภาพ มากตามด้วยนะครับเราสามารถใช้ น้ำมะพร้าวเทียม หรือน้ำมะพร้าวเนี่ยหายากเราก็เลยต้องมีน้ำมะพร้าวเทียม ขึ้นมาแทนนะครับ โดยเราจะ หมักทิ้งไว้เลยนะครับประมาณ หนึ่งอาทิตย์นะครับสำหรับน้ำมะพร้าวเทียม พอหนึ่งอาทิตย์เสร็จแล้วเนี่ยเราจะไปผสมกับหัวเชื้อจุลินทรีย์ของเรานะครับ แล้วก็จะทิ้งยาวเลยนะครับ ผมว่าจะทิ้งไว้สักปีหนึ่งเลย ตามที่อาจารย์ธงชนะบอกนะครับ ไปดูที่ทางนั้นครับ นี่นะครับ เมื่อกี้ รวมกับตัวนี้ก็จะเป็นสามสิบลิตร นะครับ แล้วเราก็จะคน แล้วก็ชุดที่สองเราก็ทำแบบเมื่อกี้นะครับจนได้ปริมาณขึ้นมานะครับ อันนี้ก็ผมทำถังแรกไว้เมื่อกี้นะครับ ผมก็ให้มันสูงไว้พอให้มันมีอากาศหายใจสักประมาณหนึ่งฝ่ามือครับ นะครับ อ่าอันนี้มาดูหัวเชื้อจุลินทรีย์ที่เราหมักไว้นะครับ เป็นจุลินทรีย์เศษปลานะครับ พวกเศษปลาจากตลาดที่เขา อ่าเอาไส้เอาอะไรมันออกนะครับ ปลาที่เน่านะครับ อ่านะครับ ผมก็หมักไว้ ได้ประมาณสองเดือนแล้วนะครับ ตามที่อาจารย์บอกว่าเราหมักหัว เชื้อจุลินทรีย์ไว้ประมาณสองเดือนนะครับเดี๋ยวหาไม้คนมา พอสองเดือนแล้วเนี่ยอ่ามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ผมมีคลิปต่างหากนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับ นะครับ เป็นน้ำหมดเลยครับ เป็นน้ำแล้วครับ พอหลังจากที่เราหมักอันนี้ไว้สองเดือนนะครับ อันนี้มันได้แล้วนะครับสองเดือน เดี๋ยวเราก็จะ เอาจุลินอ่าขอโทษน้ำมะพร้าวเทียมมาผสม แล้วก็เทลงไปให้มันสูงประมาณ ประมาณนี้นะครับ หนึ่งฝ่ามือ นะครับ ให้มันมีอากาศ บริเวณข้างบนนี้แล้วก็ทิ้งไว้ ประมาณ สามเดือนแรกนี้เราจะได้ หัวเชื้อ ขอโทษได้ธาตุอาหารหลักถ้าหกเดือนนี้จะได้ธาตุอาหารรอง และถ้าเป็นสิบสอง หรือว่า อาจารย์บอกว่าอย่างน้อยแปดเดือนขึ้นไปนะครับ มันจะได้อาหารครบ ธาตุอาหารทั้งสิบหกชนิดได้ครบหมดเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะทำแล้วก็หมักทิ้งไว้ นะครับก็ใครอยากใช้ก็แบ่งไปใช้ได้นะ โอเคครับ นี่นะครับ ก็มาที่ขั้นตอนการทำน้ำมะพร้าวเทียมนะครับ คนนะครับ เดี๋ยวสักอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวเราจะเอาไปผสมกับ หัวเชื้อจุลินทรีย์ที่ไปดูกันมาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็จะทิ้งไว้เลย เพราะว่าผมมีผ่านไปหนึ่งวันหนึ่งคืนนะครับหนึ่งคืน มาดูว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ น้ำมะพร้าวเทียมนะครับ ว้าว โอ้ นี่ครับ อืมหอม หอมเหมือนน้ำมะพร้าวเทียม หอมเหมือนน้ำมะพร้าวเลย นี่ครับมาดูน้ำมะพร้าวเทียมนะครับที่เรา ได้หมักไว้ครบเจ็ดวันแล้วนะครับ เปิดดูพร้อมกันเลยนะครับ โอ้ โอ้โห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  เหมือนที่อาจารย์ธงชนะบอกไว้เลยครับ นี่นะครับ นี่รูขยายนะครับ นะครับ เดี๋ยวดูอีกถังหนึ่งนะ เจ็ดวันนะ โอ้ เดี๋ยวบังแดดให้ก่อน ลองคนดู มาตรงนี้แล้วกันตรงนี้มันหลบแดด ทางนี้นะ เอาไปผสมกับน้ำหมักที่เราได้หมักไว้นะครับ อันนี้ก็คือน้ำหมักเศษปลานะครับเรา ก็หมักนี้ไว้ประมาณสองเดือนแล้วนะครับเราก็จะเอาน้ำมะพร้าวมาเติมจากที่อาทิตย์ก่อนที่ผมเติมไปแล้วแหละจริงๆแต่มัน มันไม่พอนะผมก็เลยทำเพิ่ม เนี่ยนะครับ สามถังเลย เดี๋ยวเราจะหมักแล้วก็จะเอาน้ำมะพร้าวเทียมเนี่ย ผสมลงไปเลยนะครับแล้วก็ทิ้งไว้ผมจะทิ้งไว้หนึ่งปีเลยนะครับ ไปดูครับ นี่นะครับ ก็ <coughs> ให้มีช่องว่างไว้ประมาณหนึ่งฝ่ามืออย่างนี้นะครับ ตามที่อาจารย์ธงชนะบอกนะครับ นะครับ สามถังนี้เอ่อเราจะทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งปีเลยนะครับเพื่อจะได้ธาตุอาหารครบทั้งสิบหกชนิด นะครับอาหารธาตุอาหารหลักอาหารรองอาหารเสริมนะครับ คราวนี้ผมอยากให้ดูตรงนี้ครับ หนอน นะ หนอนตัวใหญ่มากนะ เหมือนที่อาจารย์ธงชนะสอนเลยครับว่ามันจะมีพวกแมงเป็นหนอนของแมงวันนะหนอนตัวใหญ่มาก เห็นไหม ใหญ่แบบมโหฬารมากซึ่งเป็นการ ที่จะยืนยันว่าถ้าเราเอาไปใช้กับต้นไม้ ต้นพืชมันจะต้อง โตแน่นอน ผักกรอบโต ต้นใหญ่นะครับ อันนี้ที่อาจารย์ธงชนะบอกไว้ว่า ถ้ามีพวก หนอนมาลงแล้วมันตัวใหญ่นี่แสดงว่าธาตุอาหารเรานี่มันดีมาก นะครับ เราจะปิดไว้เลยนะครับ ปีหน้าหนึ่งปีนะครับ ผมจะทิ้งไว้เลยนะครับ ปิดฝา ปิดฝาไม่ต้องล็อกนะ ให้มันมีอากาศขยับหน่อยนึง